กันนภัทรเผยความน่ารักทายาทคนแรกของตระกูล แฟนๆแห่ปอยินดีสนั่น เรียกได้ว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับกัน ภัทระ อินใจเอื้อ เดอะสตาร์ เป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกรที่ มากความสามารถคนหนึ่ง ส่วนเรื่องของความรักนั้นเคยคบหากับมารี เบิร์นเมอร์ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้หนุ่มกันก็ได้โปรโมตตัวเองว่าเหงาครับ จีบผมหน่อยครับ ไม่มีใครเข้ามาเลยครับ มีแต่คนหาว่าผมไม่ดีครับ จีบผมหน่อยล่าสุดหนุ่มกัน ได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรมแอดกิวนิแปดยี่สิบสามต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้าน ซึ่งหนุ่ม กันได้เป็นคุณลุงแล้ว พร้อมข้อความระบุว่า ฉันมีหลานและกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมหลานคินลุงกัน ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ แล้วลุงกันไม่อยากมีของตัวเองบ้างเหรอคะซกตังคอยเลี้ยงหลานกันน้อยอยู่นะคิดว่าต้องเป็นพ่อที่ละมุนละไมมาก ละแล้วคุณชายล่ะคะเมื่อไหร่ไรน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยทั้งลุงทั้งหลาน กับหลานชายคนแรกทุกคนในบ้านคงตื่นเต้น และเห่อกันน่าดู รอลูกของน้องกันเลยนะคะ กันและแฟนคลับคงจะหลงกันหนักแน่ๆเลย อีอีลุงกับน้องคินน่ารัก นี่ ขนาดหลานนะถ้าลูกตัวเองจะขนาดไหน เป็นต้น